แล้วอ้ายบอยเป็นคนง่ายๆกินหยังก็ได้จังซี่บ่
ครับ
ทอด
ก็อยู่กับลูกน้อง
แอนเฮ็ดเป็นแต่ไข่เจียวจังซี่กินได้บ่แบบ
กินได้ครับ ว่าจะเป็นฝีมือแอนครับ คันแอนเฮ็ดเป็นแต่ไข่เจียวอย่างเดียวก็กินไข่เจียว ทั้งปีทั้งชาติก็ได้ครับ
เฮ้ย
นี่